การเดินหน้าโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ดูเหมือนว่าจะสดใสในสายตารัฐบาลและนักลงทุนนะครับขณะนี้ตั้งเป้าการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ห้าแสนล้านบาทใน ห้า ปี แต่ที่ยังเป็นปัญหาก็คือความเข้าใจของคนในพื้นที่ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรโดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อมมีหลายกลุ่มก็ต้องการมีส่วนร่วมเสนอความเห็นเดินหน้า อี อี ซี ไม่ต่างจากนักลงทุน ติดตามกับคุณนันทินีรายละเอียดครับ
ปัจจุบัน ห้า โครงสร้างพื้นฐานในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปแล้ว โดยจะได้ผู้ชนะประมูลเพื่อพัฒนาภายในกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แนวทางหลักหลังจากนี้ที่รัฐจะดำเนินการ เช่น การชักชวนการลงทุน จัดทำแผนผังการใช้ที่ดิน ซึ่งคาดว่าร่างจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้จะตั้งกองทุน อี อี ซี เพื่อพัฒนาพื้นที่หรือชุมชน และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ตั้งแต่มีนโยบายโครงการ อี อี ซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีคำขอรับส่งเสริมการลงทุนใน อี อี ซี มูลค่า เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท และเฉพาะการขอรับส่งเสริมการลงทุน เก้า เดือนแรกของปีนี้ มีมูลค่า สองแสนสามหมื่น ล้านบาท และคาดว่าตลอดทั้งปีจะอยู่ที่ สามแสน ล้านบาท โดยคำขอร้อยละแปดสิบ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย อย่างไรก็ตามในขณะที่การลงทุนชัดเจนมากขึ้น แต่เสียงชาวบ้านในพื้นที่ อี อี ซี ก็ดังขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะความไม่เข้าใจและความกังวล ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาสำนักวิจัยซูเปอร์โพลมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนใน สาม จังหวัด อี อี ซี ค่ะ ก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็ระยอง พบว่ากว่าร้อยละหกสิบ ประชาชนได้ยิน อี อี ซี นะคะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าคืออะไร และ สองในสาม ค่ะ ไม่เคยเห็นภาครัฐ หรือว่าหน่วยงานเอกชนลงมาอธิบาย หรือว่าให้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของ อี อี ซี กับชาวบ้านเรื่องนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าในการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ จะไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่าความเข้าใจจากชุมชนหรือว่าชาวบ้านค่ะ ประธานกลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านนาเกลือจังหวัดชลบุรีบอกว่า ทางกลุ่มไม่ได้ปฏิเสธการลงทุน แต่อยากให้ภาครัฐรับฟังความเห็นของชุมชนด้วย
ท่าเรือเนี่ยใครบอกไม่มีผลกระทบมี ผมกล้าพูดว่ามีเต็มที่แล้วมีร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่าเรือแค่ตอกเสาเข็มมันก็มาแล้วฝุ่นละอองเนี่ยคุณจะอะไรไปกันมันกันไม่ได้หรอก ใช่ไหม หนึ่งท่าเรือเนี่ยทำมาปั๊บเนี่ย ถามว่าท่าเรือเฟสสามเนี่ยเหมือนกันถ้าทำเนี่ยใช่ไหมเนี่ยกำลังจะทำเฟสสามเนี่ยแล้วเฟสสองพร้อมหรือยัง เรือจอดหรือยังเฟสสองเนี่ย
นายบุญมาบอกว่าก่อนหน้านี้มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาเข้ามาให้ข้อมูลการลงทุนใน อี อี ซี แต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากในการเข้าใจ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า จังหวัดได้เตรียมพร้อมรองรับการลงทุน ทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐาน โลจิสติกส์ แรงงาน รวมถึงช่วยหน่วยงานกลางสื่อสารกับประชาชนในพื้นที่
เขาเน้นในเรื่องของส่งชักจูง
นักลงทุน
ชักจูงนักลงทุนมาลงทุนในพื้นที่ แต่ถามว่าการสื่อสารในพื้นที่เองเนี่ยส่วนกลางเองเขาก็มีเขาก็มีวางแผนว่าปีหกสองนี่แหละเขาจะเริ่มลงพื้นที่มากที่สุดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นแต่ทีขนาดไหนอันนี้เรายังไม่เข้ายังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
จังหวัดเองนี่แหละเดี๋ยวต้องพยายาม เรียนเรียนตรงว่าต้องพยายามเนี่ยนำข้อมูลของเขานี่แหละสื่อสารให้กับประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ที่เขาประกาศเขตอะไรต่างๆบริเวณใกล้เคียงให้เขาได้รู้มากที่สุดอันนี้เป็นภารกิจสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่ต้นเลยว่าการทำความเข้าใจการสื่อสารเนี่ยสำคัญที่สุดเลยการสร้างการรับรู้ให้เขาอะเขาจะได้ไม่สับสนไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะอย่างเช่นตอนนี้พวกโรงงานอะไรต่างๆที่เขาจะมาตั้งอะไรเนี่ยเขาเริ่มงงนะ
อืม
นอกจากการเตรียมพร้อมยังได้เตรียมแผนรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เช่น ความเป็นอยู่ของชุมชนรอบพื้นที่ก่อสร้าง และการกำจัดขยะ
เรื่องขยะเนี่ยจริงๆขยะมูลฝอยของชลบุรีเนี่ยเป็นเป็นปัญหาจริงๆเพราะว่า
อืม
มันมีขยะตกค้างเนี่ยถึงวันละ สองพัน ตัน
ค่ะ
คร่าวๆนะคะ สองพัน
ค่ะ
ตันก็ท่านผู้บริหารเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็พยายามคือถ้าเราคิดว่าขนาดเนี้ยคนเรามีแค่นี้ขยะนักท่องเที่ยวเรามีเท่านี้
ใช่ค่ะ
ขยะเรามีแค่นี้ตกค้างเท่านี้เนี่ยต่อไปถ้าเราเป็น อี ซี เนี่ยอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเข้ามานักท่องเที่ยวคนมาอยู่อาศัยเนี่ยมากเนี่ย ปัญหามันต้องตามมา
สำหรับการจัดโซนพื้นที่จัดการขยะแบ่งออกเป็น ห้ากลุ่ม กลุ่มแรกอำเภอศรีราชาไม่รวมบางพระ กลุ่มสองอำเภอบางละมุงและสัตหีบ กลุ่มสามอำเภอเมืองรวมบางพระ กลุ่มสี่พื้นที่เกษตรกรรม เช่น อำเภอบ้านบึงและพนัสนิคม กลุ่มห้าอำเภอเกาะสีชัง ผู้ประสานงานศูนย์วิทยุท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาชาติระบุว่าที่ผ่านมาประชาชนยังมีความเข้าใจอี
สวัสดีครับท่านฟัง ท่านครับก็มาพบกันในช่วงเช้า
อีซีคลาดเคลื่อนเช่นเข้าใจว่าเป็น
แปดนาฬิกา
เอ อีซี
ถึงเก้านาฬิกาต่างๆเข้ามาคุยกับเราได้ทาง
ส่วนการคัดค้านมีบางพื้นที่ขณะที่ภาพรวมประชาชนไม่ได้ปฏิเสธแต่ต้องการให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลมากขึ้น
ศูนย์สามครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับก็มาพบกันกับ ช่วงรายการของ
ถี่ขึ้นและใช้ช่องทางที่เข้าถึงชุมชน
วิทยุกระจายเสียงเมืองชลบุรีนะครับ
อย่างการเผยแพร่ผ่านวิทยุชุมชน
วาไรตี้เอฟเอ็ม
และข้อมูลไม่ควรซับซ้อนเกินไป
นะครับพบกันทุกวัน นะครับ คืออย่าให้ยาวมาก เป็นช่วงสั้นๆแล้วก็ให้ชาวบ้านฟังต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ยาวมากบางทีชาวบ้านเป็นธรรมชาติของชาวบ้านเลย จะไม่ค่อยฟัง จะไม่ค่อยฟัง อย่างตอนนี้ของผมเนี่ยผม ผมรวมกลุ่ม แล้วเราทำเป็นข่าวต้นชั่วโมง ประมาณหนึ่งนาที ซึ่งเราก็ตัดพวกนี้มาลงเป็นประจำตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปทุกๆต้นชั่วโมงเนี่ยพอถึงต้นชั่วโมงเราก็ตัดข่าวเข้า
ล่าสุดในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ มีมติเพิ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายจาก สิบ เป็น สิบสอง อุตสาหกรรม โดยอุตสาหกรรมที่เพิ่มเข้ามาคือ อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมพัฒนาคนและการศึกษา นันทินีรายละเอียดข่าวเจาะย่อโลกไทย พี บี เอส รายงาน